ว่า จันทบุรีเนี่ยเป็นเมืองที่ มีทุกอย่างที่ที่อื่น มีภูเขา มีน้ำตก มีทะเล นะ มีสวนเนี่ยมีอยู่แล้วนะ มี ชายหาดที่สวยมากนะที่ชายหาดเจ้าหลักนะครับ มีการท่องเที่ยวเชิงนิเวศหลายจุดเลยนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สายมูก็มีพระเจ้าตากสินมหาราช เจ้าพ่อหลักเมืองจันทบุรีนะครับแล้วก็ อยากไปเดินเล่นชุมชนริมน้ำจันทบุรีก็เดินได้ไปดูโบสถ์คริสต์ที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกก็มั้งนะน่าจะใหญ่ที่สุดของประเทศไทยประมาณนี้ นี่คือจันทบุรี ผลไม้ที่มาแล้วต้องทานก็คือทุเรียน มังคุด เงาะตอนนี้มี3อย่างนะใครทานทุเรียนไปแล้วรู้สึกร้อนในก็ทานมังคุดทาน มันจะแก้ หลายคนบอกว่าแหมกินผลไม้กินอะไรไม่กินเปลือกนะเพราะว่า เปลือกมันมีวิตามิน ทุเรียนเนี่ยยกเว้นก็ได้ไม่ต้องกินทั้งเปลือกนะ มังคุดยกเว้นไม่ได้มันกินทั้งเปลือก เนี่ยช่วงนี้จันทบุรีจะมีสิ่งเหล่านี้ แล้วจันทบุรีก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ชาวสวนอารมณ์ดีนะ จันทบุรีนี่คนสูง90% ใครอยู่จันทร์ มาไหมใครอยู่จันทร์ยกมือครับ ผิดไหมไม่ผิดเนาะ 80-90% เขาต้องการน้ำในช่วงหน้าแล้งก็ปรากฏว่า เกือบจะวิกฤตอยู่แล้วนะจันทบุรี น้ำในแม่น้ำจันทบุรีเกือบจะไม่มีแต่ บังเอิญฝนตกลงมา ที่อื่นก็ตกมีพายุด้วย จันทบุรีไม่มีพายุโชคดี นะจันทบุรีเอาไปเล่นไปนะแล้วทำให้มาเติมน้ำในแหล่ง ทำให้ ช่วงนี้อุดมสมบูรณ์แล้วกลับมาอีกแล้วทุเรียนตัดขายได้ ในราคากิโล ละนะ ขั้นต่ำนะ150 ถึง 200อะไรขนาดนั้น ลงรับซื้อผลไม้จากประเทศจีนมาซื้อเข้าไปตัดในสวนเลยชาวสวนนั่งอย่างนี้ ตัดไปเลยเสร็จแล้วเอาทุเรียนออกไปเข้าเงินมาให้ ทีละล้าน2 ล้านบ้าหรือเปล่า บ้าหรือเปล่าคนจันทบุรีพี่ทำไมมีเงินมากขนาดนี้ก็ไม่รู้ก็บทมันจะเฮง ที่ผ่านมาทุเรียน 30 ปีที่แล้วผมเป็นปลัดอำเภอที่นี่แหละ มีคนเอาทุเรียนไปทิ้งหน้าศาลากลางหน้าอำเภอโลละ3 บาทถึง7 บาท ไม่คุ้มเอาไปทิ้งเลย แม้เดี๋ยวนี้มันมาทิ้งอีก เดี๋ยวนี้มันเงียบเลยนะ ก็ได้กัน มี15 ไร่นะ มี10 ไร่ได้เงินล้านแล้วเอางี้ดีกว่า แต่ไม่ได้ถามนะว่าลงทุนไปเท่าไหร่ลงทุนไปก็เยอะเหมือนกัน แต่ได้เงินล้าน หลายคนได้ปีนึง20 ล้าน30 ล้านเยอะ เลยคนจันทบุรีนะครับก็ ให้เขารวยได้เฉย พวกนี้รวยแล้วเงียบ รวยแล้วไม่ยอมบอกคนอื่น เขาบอกแล้วเดี๋ยวใครรู้มาเดี๋ยวต้องเสียภาษี เงียบกิ๊บเลย เผลอตอนที่ว่ามาขายทุเรียนได้แล้วอ่ะ ไปซื้อสร้อยเส้นเท่ากับนิ้วลองดูนิ้วเรานะ นิ้วก้อยเล็กไปนะ กึ่งกึ่งนิ้วนาง ว่าจริงๆเลยเกิดอะไรขึ้นไม่รู้จันทบุรีเนี่ย เป็นอย่างนี้จริงๆผมไม่ได้พูดเล่นเพราะว่า ผมเป็นคน ตำบลน้ำเชี่ยวอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดแต่ญาติพี่น้องผมเขาอยู่แหลมสิงห์จันทบุรี ตำบลแหลมสิงห์นี่จนทั้งหมดเป็นตำบลชายทะเลนะแต่ตำบลที่รวยแถว อำเภอที่รวยอำเภอขลุง คนรวยอำเภอเมืองจันทบุรีเนี่ยคนรวยนะทีแรกว่าตรงนี้รวยแล้วนะตอนหลังอำเภอเขาคิชฌกูฏนู้นอำเภอท่าใหม่ รวยหมดเลยว่างั้นเถอะก็มันทำทุเรียนกัน แล้วมันก็รวย ก็ยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านที่มาจันทบุรีไม่ได้หมายความมาคุยคนจันทร์มาคุยอวดรวยนะมันเป็นอย่างนี้จริงๆสมัยก่อนมีอยู่ยุคหนึ่ง ที่ยางพาราราคาดี นะก็ที่อื่นก็ดีด้วยแหละ คนจันทร์คนตราดนี่แหละ เขายางพาราไปขายนะ แล้วก็บอกแม่นิ้วมือพูดภาษาตราดนะ นิ้วมือไม่มีลายเลยถามแม่แม่นับเงินทุกวันภาษาตราด นับเงินทุกวันนับจนนิ้วเงี้ยลายมือที่นิ้วหายเช่ ภาษาตราดแม่นับมากเหลือเกิน หน้าหมั่นไส้อยู่นี่นะ พอหมดจากยางพารา ก็ทุเรียนดีก็มาปลูกทุเรียนนะส่วนมังคุดเนี่ยเกือบจะหมดไปแล้วเงาะด้วย เหตุผลก็เนื่องจากว่ามันเก็บลำบากอ่ะมันสอยเก็บแล้วมันบังใบอ่ะ แต่เนื้อข้างในมันขาวจั๊วเลยนะเนี่ยเห็นไหมมังคุดดำๆแต่ข้างในขาวจั๊วเหมือนกัน น้องๆเด็กพิเศษเนี่ยอาจจะมีอะไรดีๆซ่อนอยู่ก็ได้ นะแล้วคนจันทบุรีเนี่ยมังคุดโค่นเอาไปทำถ่านหมดเลย ราคาไม่ดีปลูกทุเรียนดีกว่า ตอนนี้ปลูกทุเรียนมากกว่าใครเพื่อน เสร็จแล้วก็น้ำไม่พอ ไม่ได้ขุดบ่อขุดสระของตัวเอง ไปแย่งน้ำในลำธารด้วยกัน ทำให้น้ำไม่พอ ต้นน้ำไปสูบเกลี้ยงเลยปลายน้ำไม่ได้น้ำจะตีกันตาย เนี่ยผมต้องไปหย่าศึกเสียหลายครั้ง หย่าศึกก็ผมจะไปปรามให้กับตำรวจ พวกคุณอย่าทำแบบนี้สิคุณต้องมาตามกติกาบ้านเมืองสิ กติกาบอกว่าจะต้องกำหนดยังไงส่งช่วงไหนยังไงใช้คนอื่นขนาดไหนคุณต้องทำแบบนั้นสิคุณไปเอามากกว่าคนอื่นคุณดูดหมดเลยอ่ะ เขาบอกอ้าวถ้าเกิดเขาทำแบบคนอื่นน้ำเขาไม่พอนะท่านรองผู้ว่าต้องรับผิดชอบนะแน่กูมาขู่กูอีก ผมจะรับผิดชอบอะไรคุณเนี่ยต้องทำตามกติกา น้ำในสวนไม่พอนะคุณก็ไปซื้อเพิ่มเอา คุณอย่าเปรียบชาวบ้านคุณขาดทุนกำไรนิดหน่อยไม่ได้เหรอ เถียงนู่นเถียงนี่ผมบอกว่าคุณอย่ามาท้าทายอำนาจรัฐ เพราะอำนาจรัฐเนี่ยมีไว้เพื่อคุ้มครองพี่น้องประชาชนโดยทั่วไปให้ได้รับความเป็นธรรม แต่เวลานี้ชั่วโมงนี้คุณมาเอาเปรียบคนอื่นแสดงว่า คุณท้าทายอำนาจรัฐ ถ้าคุณท้าทายอำนาจรัฐนะคุณไม่ยอมนะตามกฎกติกานะผมจะใช้อำนาจรัฐเล่นงานคุณถ้าถามทำไง มีอะไรเดี๋ยวเขาจะลงอะไรไม่รู้ YouTube นะลงคลิปเล่นงานผม ผมบอกว่าปีที่แล้วได้ทุเรียนเท่าไหร่ ทำไมอะเรือของฉันอะ20-30 ล้านโดยประมาณ นั่นเสียภาษีไหมเงียบเลย ไม่ได้เสียไง เดี๋ยวผมจะเอาสรรพากรมาตรวจถ้าคุณยังไม่รู้เรื่องคุณยังรังแกชาวบ้านแล้วแต่ย้อนหลังไปด้วยมึงได้กี่ปีแล้วเนี่ยไอ้เงิน20 ล้านเนี่ย มันได้หลายปีแล้วนะเสียภาษีหัวโตเลย ไม่กล้า เล่นกับอำนาจรัฐอำนาจรัฐมันมีหลายเรื่องที่จะไปขู่ แต่ไม่ได้ไปไถตังเขานะไปคุ้มครองคนที่มีรายได้น้อยเนี่ยนี่คือวิสุทธิ์ประกอบความดีที่ได้รับมอบตรงนี้แล้วผมก็พยายามทำทุกอย่างให้เกิดความเป็นธรรม เขาถามไม่กลัวตายเราบอกไม่กลัวตายหรอกใครจะมาฆ่ากูก็มาฆ่าเพราะว่าคนเราไม่รู้จะตายเมื่อไหร่ใช่ไหม ขอบคุณครับ นี่ถ้าเป็นข้าราชการจะเดินอย่างนี้เนี่ยเขาเรียกอยู่เป็นนะเนี่ยอยู่เป็น ข้าราชการต้องอย่างนี้นิดหน่อย เนี่ยไม่มีใครบอกก็ทำเองเนี่ยอันนี้ถือว่าสุดยอดเลยเอาละ เข้าสู่เรื่องนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านสู่เมืองจันทบุรีนะครับ เพชรพลอยอัญมณีเมืองจันทบุรีเนี่ยนะครับเขามีถนนอัญมณีนะเขาจะเปิดวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะเขาจะมีคนเอาพลอยมาขายเต็มเลยเป็นตลาดแรกที่คนซื้อ ให้คนขายนั่งอยู่กับที่ให้คนซื้อนั่งอยู่กับที่เขาจะมีนั่งอยู่เก้าอี้อย่างเงี้ยนั่งอยู่กับที่ไอ้คนขาย เอามาขายถึงที่ งงไหมหมายความว่าคือพลอยเนี่ยเขาไปเจียระไนที่บ้านเขาอะเป็นสี่เหลี่ยมเป็นเจียระไนวาวๆแวบๆนะแล้วเขาก็มาขายให้คนซื้อซึ่งนั่งอยู่กับที่ เขาเอามาขายให้ นะ ไม่เป็นไร แล้วก็ขณะนี้นะ ไม่เป็นไรหรอก ขณะนี้นะพลอยเมืองจันทร์ไม่มีแล้วนะ พลอยที่มีนี่คือพลอยมาจากแอฟริกานะ เดี๋ยวผมกินก่อน พลอยที่มีเนี่ยมาจากแอฟริกาเป็นก้อนใหญ่ๆเลยนะแล้วคนจันทร์เขามีฝีมือด้านการเผาพลอย อยากให้เผาเป็นสีอะไรก็เผาได้หมดเลยไม่เก่งจังไม่รู้ แล้วก็เอาขายในตลาดจันทบุรี